รสและราชา บ็อกซิ่งประเทศไทย
ก็มาดูกันคู่ที่ 4 ส่วนคะแนนเมื่อสักครู่นะครับ กรรมการ 3 ท่านออกมาเหมือนกัน 49-47 ครับให้คะแนนทางด้านฤทธิเดชเป็นฝ่ายชนะ มาถึงคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ 4 ของการถ่ายทอดสด วูคองพักยก 2-4 นะครับทางด้านมุมแดงน้ำเงินนั้นสมิงแดงว.จักรวุฒิพิกัดกัน 162 ปอนด์คุณประสิทธิ์ครับ
แก้มือล้างตานะครับเคยใช้บริการกันมาแล้วหนึ่งครั้งในรายการศึกจ้าวมวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ วันนั้นต่อยกันที่ 130 ปอนด์นะครับวูคองพักยก 2-4 หรือว่าธรรมศาสตร์คลองหลวงนั่นแหละครับลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะครับ ดาวรุ่งวัย 17 ปีจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ สูง 175 เซนติเมตรนะครับล่าสุดชนะหยกขาวสพงษ์อมรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ มีคุณพ่อแหละครับคุณสมพรรัตนคต เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ แล้วก็เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนด้วยนะครับส่วนทางด้านของสมิงแดงว.จักรวุฒิ ลูกศิษย์ของเสียไกรแหละครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์พิสิทธิ์ชาญรังสีผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาโคราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับดาวรุ่งวัย 18 ปีจากอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ล่าสุดชนะคะแนนอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิด มีเสียไกรครับ เสียไกรว.จักรวุฒิเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะวิทยาเพชร40,000เป็นต้นสังกัดแหละครับให้การสนับสนุนปานแดงเพชร40,000นะครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็วันนี้คนที่มาถอดมงคลก็คือผู้กองปอเช่นะครับร้อยตำรวจเอกชัยเมธ เนติวิมลศิลป์นะครับเจ้าของสีเสื้อชวิมลศิลป์ครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ถอดมงคลให้กับทางด้านของฤทธิเดชด้วยนะครับตามต่อครับคู่ที่ 4 ของวันนี้ครับ
นี่เป็นเพียงยกที่ 1นะครับ หน้าตาท่าทางลีลาก็เหมือนพ่อเขาละทางด้าน วูคองพักยก 2-4 นะครับ ลูกของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่อง นี่พวกเจริญทองเจริญทรัพย์นะครับพวกนี้สมัยก่อนนั้นโอ้โหสุดยอดยอดฝีมือจากเมืองใต้แล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็หลังจากเลิกมวยก็แยกย้ายนะครับเจริญทรัพย์ก็มีลูกชายชื่อโฟวิลนะครับ
ครับ
ก็ทำมวยด้วยเหมือนกันนะครับ นี่เจริญวิทย์นี่เป็นลูกชายของเจริญวิทย์ ชุดนั้นก็มีเจริญวิทย์เจริญทองโอเล่ธนูอินชดช้อยนะครับ ดังๆทั้งนั้นแหละครับ
สมัยนั้นแก๊งมวยใต้นี่สุดยอดนะครับ เมื่อสัก 20 ปีที่แล้วนู่น แต่ละคนนี่จอมฝีมือทั้งนั้น
มาดูนะครับวันนี้สมิงแดงครับได้โอกาสแก้มือล้างตาแล้วครับ แพ้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาถ้านับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็7 เดือนครับ ได้โอกาสแก้มือล้างตาครับ สมิงแดงลูกศิษย์ของเสียไกรวจักรวุฒิลูกศิษย์ของอาจารย์พิสิทธิ์ชาญรังสีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชนะครับ เรียนหนังสืออยู่ที่นั่นซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000แล้วครับอยู่ในความดูแลของวิทยาเพชร40,000ครับ ดูครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่แล้วครับ สายเลือดดีครับอนาคตดีด้วยครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดท่านวุฒิ รังรองอนุสรณ์นะครับขวาเจอขวาครับ วันนั้นเนี่ยต่อยกันคู่แรก ไปที่ผ่านมานะครับต่อยกันคู่แรกครับวันนี้ต่อยกันคู่ที่4ครับอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรคู่ไหนๆก็โอเคละขอให้มันสนุกตื่นเต้นนะครับ3คู่ที่ผ่านมาวันนี้ก็โอ้โหสู้กันบูดุเดือดนะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของ การชกบนเวทีอ้าวพักก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด
Infinite.
ฮึดสู้ของกีฬาไทย นักมวยที่ และ M150
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณประวิทย์มานะวิทยาการครับใบตัดเหล็กพญาแรดคมจริงจริงของจริงต้องพญาแรดนะครับมีจำหน่ายที่ร้านขายเครื่องมือก่อสร้างทั่วประเทศครับยาแก้คูตาโหนทศพรโอสถเป็นยาแผนโบราณบำรุงร่างกายมีจำหน่ายที่ร้านยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับติดต่อ 096-898-2441 แล้วก็เมื่อมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายบรรเทาด้วยยาแคปซูลแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บหรือยาแก้น้ำแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บขอบคุณครับ
รวมพลังรวมความยิ่งใหญ่นะครับรวมน้ำใจชาวตรังครับ ศึก มวยตรังดังทั่วโลกนะครับเทิดพระเกียรติ 14 สิงหามหาราชินีครับชมฟรีนะครับรายการนี้ชมฟรีครับวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมครับ สนามมวยเวทีมวยสนามทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับไปดูปรับศึกกับชาติพยัคฆ์ ชาติมังกรกับโอท็อปนะครับนั่นคือ2คู่สำคัญของรวมพลัง รวมความยิ่งใหญ่ครับรวมน้ำใจชาวตรังนะครับศึกมวยตรังดังทั่วโลกเทิดพระเกียรติ 14 สิงหามหาราชินีครับณสนามมวยตรังนะครับสนามกีฬาทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับรายการนี้ชมฟรีนะครับ แล้วก็อุทัยทัพอาสาเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ร่วม งานวันคล้ายวันครบรอบวันเกิดนะครับในวันเสาร์ที่ 19 นี้นะครับ ที่ ร้านอาหารบ้านสวนริมคลองครับอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเรียนเชิญนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ของคุณอุทัยทัพอาสาอดีตผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับบนเวทีครับ ยกที่2นะครับคู่ที่4ครับ วูคองกับทางด้านของสมิงแดงวอจักรวุฒิ ขวาเจอขวานะครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาครับสมิงแดง หมัดขวา
ลีลาเข้าออกรวดเร็วนะครับทางด้านวูคอง สูงยาวเข่าดีด้วยกันทั้งคู่ มวยระดับนี้ยังต้องการไต่เพดานอีกพอสมควรเอามา เครื่องจะร้อนมากขึ้นแล้วหลังจากที่ผ่าน ยกแรกไป
เอาละครับชื่อเสียงบารมีอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่าคู่นี้ไฟที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าพลิกไฟแลบเลยครับ วันนี้ต่อยปิดท้ายครับหมัด1 2อ้าวอ้าวอ้าว เสริมหมัดด้วยครับทางด้านของสมิงแดงครับวันนี้ครับ ไอ้หนูดาวรุ่งวัย18 ปีครับจากอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ทุ่งสง
ครับ
เรียนอยู่ที่ทุ่งสงนะครับ ค่ายใหญ่ค่ายดังแล้วครับเพชร40,000ครับ
กำลังวัยรุ่นด้วยกันทั้งคู่เอามา เอา สมิงแดง เดินพยายามเกี่ยวเอากรรมการธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ ดึงออกมาสูงยาวใหญ่ด้วยกัน พอๆกันกรรมการใหญ่กรรมการมวยใหญ่ก็ต้องเอากรรมการตัวใหญ่หน่อย แหมแต่ละตูมแต่ละทีก็โอ้ยโอ้ยครับ เจ็บไปถึงโน่นบนอัฒจันทร์
เอาละครับรูปร่างโครงสร้างถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับเอาละครับคืนด้วยแข้งซ้าย ยืนมวยจดมวยเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าลูกชายของเจริญวิทย์ คือเจ้าวูคองครับ
ครับ
สองแข้งสองการแล้วครับนี่ครบเครื่องหลากหลายครับ อาวุธมวยนี่เยอะกว่าคุณพ่อเลยครับอาจารย์
มา มันคนละยุคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
วันนั้นน้องขี่รถอยู่ เห็นเด็กชักในรถ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube นะครับ YouTube Channel ของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
ครับ ก็ติดตามกันได้
ก็เรียกว่า 2ช่องทางครับ
ครับ
แล้วก็อัปเดตทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวครับของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยก็เพจศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อยากจะทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวใครต่อยกับใครนะครับมีข่าวอะไรบ้างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไปติดตามที่เพจศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้เลยครับ แล้วก็คุณสมหมายสกุลเมตตาแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ ขอเชิญชมนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรในวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ครับ สนามมวยกองทัพอากาศสนามกีฬาสุปเตมีดอนเมืองครับไปดูแรมบองครับทางด้านของวัชรพลครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ มวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินครับในวันพุธที่ 17 สิงหาคมครับ ดูเหนือเพชรดวลกับทางด้านของก้องศักดิ์ ก็เรียกว่า2รายการต่อสัปดาห์นะครับภายใต้การทำงานของคุณสมัยสกุลเมตตาและก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับมวยไทยพันธมิตรและก็มวยไทยพลังใหม่ครับ
ครับบนเวที ยกที่3นะครับวูคองพักยก 2-4 นักชกจากคลองหลวงปทุมธานีครับ ลูกชายของเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องอดีตยอดมวยไทยที่ผ่านมาครับน้ำเงินสมิงแดงวอจักรวุฒินักมวยจากท่าฉางสุราษฎร์ธานีครับ ก็ เครื่องร้อนโอ้โห มา กว้างศอกลูกนี้ไปเฉียวไปนิดเดียว สมิงแดงจิ้ม อยู่ที่ว่าวูคองทำไง เอาไป ชื่อแกแปลกนะวูคอง มันเป็นภาษาพวกประมาณว่าโอ้ยทางแอฟริกาใต้อะไรชาวเขาชาวเผ่าอะไรพวกนั้นนะ แข้งมา สมิงแดงเดินอาศัยลูกหนักครับเข้าไปเข้าไปจิ้มอีกทีนึง วูคองแกก็ไปเรื่อยๆคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ ขวางหน้าไว้ครับทางด้านของวูคองครับวงในไม่อยากปะทะด้วยนะครับ แต่ว่าสมิงแดงครับนี่คือทรงนี่คือสไตล์นี่คือเครื่องหมายการค้าของเขาเลยครับค่ายเพชร40,000ครับ เรียกว่าเป็นมวยเข่าแทบทั้งค่ายแล้วครับแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งครับเอาละครับหมัดขวามาวูคอง เสียงเฮเริ่มมาครับเอาแข้งซ้ายหน้าเอาละครับถึงแม้ว่าจะต่อยเกมรับ เนี่ยครับ วงในตั้งแขนเอาไว้เข่าซ้ายเสียบครับ
หลากหลายนะครับทางด้านวูคองเนี่ยในนอกทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกมีแต่ว่าสมิงแดงแกเดินจิ้มเข่าอย่างเดียวเอาลูกหนักลูกปะทะ เบียดค่อยๆเบียดเข้ามาไม่เป็นไรเตะมาเตะมาเตะมาเรื่อยๆเดี๋ยวขอเข้าในจิ้มไหมเอ้ยอ้าวแม่เสียเหลี่ยมลูกกำนันไปนิดนึง
นั่นแหละครับ เสียท่าแล้วครับทางด้านของสมิงแดงครับแต่ว่าเนี่ยครับลุกขึ้นมาก็เดินต่อครับ เปิดเกมท้าดวลชวนแรกอยู่แล้วนะครับเอาละครับวงในขวางหน้า ก็ต้องบอกว่าหนักที่วงในแหละครับทางด้านของสมิงแดงครับ เพราะว่าทรงสไตล์ของเขาก็คือมวยเข่าครับเอาละครับขวางหน้ากากบาท วูคองไล่แขนสอดแขนครับ เนี่ยครับไม่ยอมให้ทางด้านของสมิงแดงขึ้นคอได้อาจารย์
<laughs> พอเกี่ยวไม่ได้เข่ามันก็ขึ้นลำบาก ก็เป็น เทคนิคนะครับก็ต้องฝึกต้องซ้อมมาอย่างดีนะครับ หมดยกที่3ครับ
แต่ก็
จะดีขึ้นต้องคิดรอบด้านและลงมือทำให้เต็ม
Infinite X Life.
การถ่ายทอดสดวันนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วคุณประสิทธิ์สรุปผลอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับแล้วเดี๋ยวช่วงไปติด สนุก